ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นคอนเทนต์พิเศษที่จะจับในช่องของเราทุกๆสามเดือนนะครับผม นั่นก็คือ สาม อันดับ anime ที่ผมชอบที่สุดในแต่ละ season นะครับผม ซึ่ง season ที่ผมจบไปเนี่ยก็เป็น season ของ summer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ซึ่ง season นี้ผมบอกเลยว่าผมชอบหลายเรื่องมาก คือแบบก็ดีอ่ะ คือ season นี้มามันมีหลายเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับผมทั้งงานภาพทั้งคุณภาพ แล้วก็พวกค่ายดังๆก็แบบเยอะมากเลยนะครับใน season นี้คือแบบโอ้โห ไม่รู้เลยจะว่าจะให้อันดับสามอันดับแรกเนี่ยที่ผมชอบที่สุดเนี่ยกับเรื่องไหนดีนะครับผม แต่ผมก็ไปเรียบเรียงความคิดของผมมาทั้งหมดแล้วนะ ว่าเรื่องไหนควรที่จะได้สามอันดับแรกในจิตใจของผมนะครับผมก็ไปทำความแบบนะ ไปไล่หรือไล่ดูทีละเรื่องเลยแล้วก็แบบใช้ความคิดในหัวแบบ อันนี้อันดับที่เท่าไหร่ดีวะอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่แน่นอนนะครับผมสามอันดับแรกของผมที่ผมชอบเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับของเพื่อนๆนะ เพราะว่าแน่นอนละความชอบของเรามันต่างกันนะครับผมก็ขอให้เข้าใจในเรื่องที่ดีด้วยนะ เออถ้างั้นเราก็มาอันดับสามกันเลยไหมล่ะ นั่นสิงั้นเราก็มาอันดับสามกันก่อนเลยนะครับผม อันดับสามที่ผมชอบที่สุดใน season summer สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับต่างโลกนะครับผม แน่นอนต่างโลกทุกๆ season ก็ต้องมีเรื่องต่างโลกที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ แต่เป็นอันดับสามนะ เรื่องนั้นก็คือนี่นะครับผม ทัตสึกิกะกะมิชิบิคุอิเซไคโดชู เรื่องนี้เลยนะครับผม หรือชื่อไทยที่แปลว่าจันทราพาสู่ต่างโลกนะครับผม อ่ะทำไมเรื่องนี้ได้อันดับสามของผมนะครับ การเล่าเรื่องเนี่ย based on เหมือนเรื่องต่างโลกทุกโลกเลย แบบอะไรนะ อยู่ๆก็ไปโผล่ต่างโลก ปกติต่างโลกอะเวลาจะไปมันจะแบบยังไงนะ ตายไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก โดนรถบรรทุกชนตายไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก โดนรถไฟรถไฟชนเกิดใหม่ที่ต่างโลก อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่เรื่องนี้เนี่ย ไปต่างโลกโดยการที่แม่งเล่าเรื่องว่าพระเอกเนี่ยเป็นลูกหลานของคนต่างโลก ซึ่งคนต่างโลกเนี่ยมาโลกที่พระเอกอยู่ก็คือญี่ปุ่น ก็คือมาจากต่างโลกมาอยู่ญี่ปุ่น ซึ่งได้ทำสัญญากับนางฟ้าไว้ว่าจะมอบสิ่งสำคัญที่สุดของตัวเองให้นางฟ้าไปนะครับผม ก็คือคนต่างโลกที่เป็นพ่อแม่ของพระเอกเนี่ยมาทำสัญญากับนางฟ้าเพื่อที่จะมาญี่ปุ่นนะครับนะซึ่งสิ่งสำคัญของพ่อแม่ของพระเอกก็คือตัวพระเอกเองนะครับผม ซึ่งก็ต้องมอบไปให้นางฟ้านะ ซึ่งพอมอบไปให้นางฟ้าเนี่ยพระเอกก็แบบตกใจ เอ้าเชี่ย พ่อแม่กูเป็นคนต่างโลกเหรอวะ อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วแบบพอไปเจอนางฟ้าแล้วนางฟ้าก็แบบ นางฟ้าแบบเฮ้ยทำไมเธอขี้เหร่จังวะหน้าตาอย่างกับพวกสัตว์ประหลาดอะไรอย่างนี้เลยนะครับก็ อะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วแบบ เออเธอคงแบบเข้าสังคมกับมนุษย์ได้แล้วนะฉันจะแบบยังไงฉันก็ถึงเธอมาแล้วฉันขอมอบเธอพรให้เข้าใจแบบพวกเผ่าที่ไม่ใช่มนุษย์ละกันอะไรเงี้ย ก็คือพระเอกสามารถเข้าใจภาษาที่พวกเผ่าอื่นพูดกันพูดคุยกันได้นะครับผมส่วนเผ่ามนุษย์อ่ะพระเอกจะไม่สามารถพูดคุยได้เลยนะครับเพราะว่าพูดไปเผ่ามนุษย์ก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ แล้วก็ยังไม่พออีกความลงซวยของพระเอกอีก ถูกส่งไปที่ขอบโลก ไปที่สุดปลายแดงชายแดนอ่ะคือแบบโอ้โหไปที่ไกลมากห่างไกลผู้คนอ่ะ นี่คือซวยซ้ำสองแต่ยังโชคดีนะครับผมที่มีเทพของญี่ปุ่นที่จะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเทพของดวงจันทร์นะ ยังมามอบพรให้พระเอกเพราะแบบเห็นว่าพระเอกโดนแบบพระเอกแบบไม่ได้อะนางฟ้าทำนี้กับพระเอกไม่ได้เขาเลยมอบพรที่ให้กับพระเอกไปนะครับผมซึ่งเป็นพรที่ โอ พี มากๆสามารถไปติดตามดูเรื่องนี้ได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นอันดับสามนะ ภาพสวยทุกตอนโอเคสำหรับผมมากๆเลยนะครับไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยทั้งตอนนะ มาก็แค่นี้แล้วนะครับผมกับการรีวิวเรื่องนี้ของผมนะ ซึ่งคะแนนใน Anime List เนี่ยจัดว่าถือว่าแจ่มอยู่นะ เจ็ดจุดเจ็ดหก ก็เยอะเลยนะครับผมเยอะพอใช้ได้เลยนะฮะ อ่ะ งั้นต่อไป อันดับสองของ anime season นี้ ก็เป็นต่างโลกอีกแล้ว นะครับผม ต่างโลกอีกแล้วอืมคือเรื่องนี้ต่างโลกมันมันมามาเยอะจริงๆอ่ะมันก็ต้องให้ต่างโลกบ้างแหละเนาะอืม อ่ะงั้นก็เป็นเรื่องนี้เลยนะครับผม เซไรเก็กโซคิเกโซคินะครับผม หรือถ้าชื่อไทยจะผมจำไม่ผิดนะอะไรนะวิญญาณดาบแฟนตาซีสักอย่างหนึ่งที่ชื่อไทยประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นต่างโลกอีกแล้วนะครับผม เปิดเรื่องมาที่พระเอกกำลังนั่งรถ รถรถรถเมล์ไปโรงเรียนนั่งอยู่ทุกวัน แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นรถเมล์ที่พระเอกนั่งเกิดเสียหลักขึ้นมาและข้ามไฟแดงไปที่ทางรถไฟแล้วก็โดนรถไฟชนนะครับผมตูมเข้าให้ แล้วก็ พอพระเอกรู้ตัวอีกทีเนี่ย ไม่ได้รู้ตัวสิ พอพระเอกลืมตาถือมาก็แบบตัวเองอยู่ในร่างเด็กแล้ว ที่ มีชื่อแล้วมีจริงๆอยู่ในโลกใบนั้นอยู่อยู่แล้วด้วยก็คือ พระเอกอ่ะไม่ได้ไปเกิดใหม่ คือเหมือนกับถูกส่งดวงวิญญาณมาให้เข้าร่างของเด็กคนเนี้ยเข้าใจปะเออ ไม่ใช่ดวงวิญญาณด้วยเหมือนถูกส่งความทรงจำ แบบส่งต่อความทรงจำอยู่ดีแบบตายปุ๊บความทรงจำแบบเด้งเข้าหาเด็กผู้ชายคนนี้เลยอ่ะเออ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงคือแบบผมก็ไม่ค่อยใจหลักการสักเท่าไหร่แต่ก็ประมาณเนี้ยเท่าที่ผมเข้าใจได้นะก็คือแบบอยู่ดีๆความทรงจำมันก็ลิงก์กันยังไงก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะเพราะว่าเอกแบบอยู่อย่างนั้นปุ๊บ นี่ฉันคือใครกันแน่ฉันคือเด็กคนนี้หรือฉันคือมาจากญี่ปุ่นอีกคนนึงก็แบบ ตอนแรกๆก็สับสนกับตัวเองสักนิดนึงนะครับผมว่าตัวเองเป็นใครและสุดท้ายก็ได้ได้คำตอบทีหลังนะครับผม แล้วพอไปไปมาๆเนี่ย คือบ้านที่พระเอกอยู่เนี่ยเป็นบ้านพวกแบบอาชญากรอ่ะพวกโจรปล้นไปปล้นชิงทรัพย์เพราะว่าอยู่ถิ่นนี่เนี่ยแบบถิ่นทุรกันดารน่ะสลัมเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็พระเอกแบบยากจนไม่มีของกินผอมแห้งแรงน้อยใส่เสื้อผ้าขาดลุ่ยๆนะครับ แล้วก็มีอยู่ประมาณนึงเนี่ย พวกโจรที่ อยู่กับพระเอกที่บ้านเนี่ยก็ได้ หอบถุง หอบถุงไปนึงมาเข้าบ้านนะครับผมแล้วก็วางไว้ที่ข้างห้อง ก็แบบเอ้ยนี่เรารับงานมาโอ้โหโคตรคุ้มเลยว่ะได้เงินตั้งเยอะแยะเรามากินข้าวกันดีกว่าอะไรอย่างนี้ เฮ้ยก็แบบหิวแล้วแบบเฮ้ยกินด้วยได้ไหมก็แบบก็เลยก็โดนถีบส่งออกจากบ้านนะครับผมแบบต้มเหม็นว่ะกินข้าวไม่ลงเลยว่ะออกไปนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วออกไปออกจากบ้านไปนะครับผมก็ไปที่สระไปไปบ่อน้ำไปไปกินเบอร์รี่ข้างทางในพุ่มไม้นะฮะแล้วก็มี คนมาถามทางนะครับผมแบบ ไม่ทราบว่าเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ประมาณนี้ไหมคะอะไรอย่างนี้ ซึ่งคนที่มาถามเนี่ยแต่งชุดดูดีมากเลยนะแต่งชุดแบบโอ้โหโคตรดูดีอ่ะดูยังไงก็ดูดีแน่นอนอ่ะ แล้วแบบแต่พวกเขาก็ทำกับพระเอกไม่ค่อยดีนะครับผมเพราะเห็นพระเอกเป็นเด็กสลัมไงแต่ก็มีเด็กสาวคนหนึ่งนะครับเดินออกมาแล้วก็บอกว่าทำอย่างนั้นไม่ได้นะเราก็เป็นคนเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็มาเข้ามาคุยกับพระเอกแบบดีๆเลยนะฮะก็ถามถามพระเอกนู่นนั่นโน่นนะครับพอถามเสร็จแล้ว พวกเขาทั้งหลายสามคนไม่ให้ผมเป็นไม่ผิดนะก็กลับไปเปลี่ยนชุดนะครับผมเพราะว่าชุดที่พวกเธอใส่เนี่ยมันดึงดูดสายตาคนอื่นเยอะเกินไปนะครับผม และหลังจากนั้นพระเอกก็กลับบ้านไปนะครับแล้วก็พบว่า พวกโจรพวกคนที่อาศัยอยู่กับพระเอกเนี่ยถูกฆ่าตายด้วยใครบางคนสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นรอบสังหารเลย แล้วพอนักรบสังหารนั้นเนี่ยเห็นพระเอกก็แบบ ชิจนเห็นแล้วอย่างนั้นเหรองั้นแกก็ตายซะอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่พอจังหวะที่เขาชักมีดแล้วจะปาดคอพระเอกเนี่ย ภาพมันก็โดน time stop แล้วก็มีเสียงจากที่ไหนไม่รู้ พูดคุยกับพระเอกว่าเดี๋ยวฉันให้ยืมพลังนะแล้วก็ใช้พลังนี้จัดการเขาซะอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ นี่ก็จะเป็นเรื่องคร่าวๆที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังได้แค่นี้นะครับผม ส่วนเรื่อง นี้ จะเป็นยังไงต่อไปก็ให้เพื่อนๆไปติดตามเอาเองนะครับผมซึ่งในสกอร์ใน My Anime List เนี่ยซึ่งถือว่าเยอะอยู่ เจ็ดจุดศูนย์สาม ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมอันดับสูงอยู่นะเจ็ด เจ็ดคะแนนเนี่ย อืม มา งั้นต่อไป อันดับหนึ่งของ season summer สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วสินะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมชอบเป็นส่วนตัวด้วย คือชอบพิเศษเลยแหละ จะพูดยังไงดี ความชอบส่วนตัว เออ คือเห็นแล้วแบบแม่ง มันแบบ มันมีบางอย่างที่มันชอบ ผมชอบแล้วแบบมันตรงกับผมมากๆในอนาคตที่ผมจะอยากเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผม นั่นก็คือเรื่องนี้นะครับผม โบคุทาชิโนะรีเมคนะครับผม หรือชื่อไทยก็จะเป็นรีเมคชีวิตนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องนี้ ถ้าไม่เรื่องนี้ถึง ให้เป็นอันดับหนึ่งของผม เพราะเนื่องจากว่า เรื่องนี้เนี่ย มันตรงกับสิ่งที่ผมอยากจะเป็นในอนาคตมากๆเลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนตอนเริ่มเรื่องมาพระเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบ ไม่มีงานทำนะครับ ตกงานซ้ำซากแล้วแบบโอ้โห ชีวิตดาวมาก จนตัวเองเนี่ยคิดว่าอยากจะกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนที่เลือกมหาลัยนะครับ คือตอนนั้นพระเอกไปสอบสองมหาลัยนะครับผมนั่นคือมหาลัยของ ที่ตรงสายกับพระเอกที่พระเอกอยากเข้าจริงๆกับมหาลัยธรรมดาธรรมดานะครับผมซึ่ง พระเอกก็ดูถูกตัวเองไง ดูถูกตัวเองเสร็จก็เลยไปเลือกมหาลัยตัวเองธรรมดาธรรมดานะครับผมสุดท้าย พระเอกก็แบบรู้สึกเสียใจภายหลังว่าทำไมเราไม่เลือกมหาลัยที่ดีกว่านี้ในการเข้าไปเรียนนะครับ ก็ ชีวิตของคนเราอ่ะ มีสิ่งไหนที่ดีที่สุดก็ให้เลือกสิ่งนั้นไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้เสียใจภายหลัง คือแบบตรงจุดนี้เนี่ยผมแบบโอ้โห รู้สึกแบบเศร้ากับนะ กับกับกับการตัดสินใจของพระเอกอะที่เลือกเรียนมหาลัยธรรมดาทั้งที่ตัวเองมีความสามารถแท้ๆอะคือแบบ โอ้โห อย่าดูคือเรื่องนี้สอนให้รู้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาด ห้ามดูถูกตัวเองเด็ดขาด จนทำทุกอย่างให้สุดความสามารถของตัวเอง โอ้โห คือแบบแค่ตอนแรกมาผมก็กินใจไปแล้วนะกึ่งหนึ่ง แล้วพอมาเนี่ยพระเอกก็แบบเข้าเมืองไงไปหางานทำสุดท้ายเผอิญไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ อยู่กลางสะพานและถอดรองเท้าพระเอกก็คิดว่าเธอกำลังจะโดดฆ่าตัวตายแน่นอนเลยพระเอกก็เลยเข้าไปห้ามนะครับผม แล้วสุดท้ายก็แบบ ไปพูดคุยกันที่ร้านปิ้งย่างนะครับ สุดท้ายเขาไม่ได้จะกระโดดฆ่าตัวตายบนสะพานลอยนะครับเขาแบบเหนื่อยกับงานที่ตัวเองทำเฉยๆนะครับ เนื่องจากว่างานที่ตัวเองทำเนี่ยมันหนักเกินไปและต้องการเรียกว่าคนในหน่วยงานแบบลาออกอีกจน หน่วยงานนั้นเนี่ยไม่มีคนพอนะครับผม พระเอกก็บอกว่าถ้าเป็นงานพวกนั้นเนี่ยฉันทำได้นะ ก็แบบอ่ะตอนนั้นพระเอกก็แบบ ได้งานทำเลยนะครับผม แล้วพอทำไปทำมาเนี่ยอยู่ๆอีก พระเอกดวงซวยอีก เนื่องจากว่า บริษัทเนี่ย ไม่สามารถที่จะจ้างพนักงานต่อได้ก็คือแบบล้มละลายอะเรียกว่าล้มละลายได้ไหมอะ อืมประมาณนั้นนะครับผมเนื่องจากว่างานที่ตัวเองทำมันไม่ออกเป็นผลงานคือทำไปแล้วเสียเงินเปล่าก็เลยอะไรอย่างนั้นนะครับก็เลยต้องยุบหน่วยงานเอานะฮะ จนพระเอกก็มานั่งดาวกับชีวิตอีกแบบ เออ ถ้าฉันกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะ ฉันจะเลือกเรียนมหาลัยนี้และทำงานที่ดีกว่านี้ให้ได้อะไรอย่างนี้นะครับผม พระเอกก็แบบโน้มตัวลงหลับกลางที่นอน พอแล้วพอลืมตาตื่นขึ้นมาตัวเองก็วาร์ปกลับไปอดีตในตอนที่เขาสอบติดมหาลัย คือแบบ ผมก็แบบโอ้โห ถ้ามึงจะย้อนเวลามึงย้อนอย่างนี้เลยเหรอเล่นเล่นแบบเล่นอย่างนี้เลยนะครับแบบ เออก็แปลกใจดีเพราะว่าหลายๆเรื่องมันไม่ทำอย่างนี้นะอืม ก็โอเค พอย้อนมาเสร็จปุ๊บพระเอกก็เลือกเรียนมหาลัยที่ตัวเองอยากเรียนนะครับผมก็ พอไปปุ๊บก็ไปบ้านพักก่อนเลยอันดับแรกเข้าบ้านพัก หอเข้าไปเสร็จเออ มันมีคนอยู่สี่คนแต่ฉันมาคนแรกเหรอเนี่ยก็แบบไปเก็บของที่ตัวเองเข้ามาแล้วก็ไปนอนนะครับผมก็ประมาณนี้ ซึ่งพอตื่นนอนมาเนี่ยก็ได้ทำความรู้จักกับทุกคนในหอเลย ซึ่งจะมีผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งนะครับผมซึ่ง ก็ยังไงเดียก็ตามปกนี้เลยนะครับผมผู้ชายก็คนนี้ข้างหลังสุดผู้หญิงผมฟ้าแล้วก็ผู้หญิงผมเหลืองนะฮะอ่า แล้วพอทำความรู้จักกันเนี่ยทุกทั้งสี่คนก็ได้เป็นเพื่อนกันและทำช่วยทำงานกันนะครับผม ซึ่งพอทำงานไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยงานเกิดมีปัญหาขึ้น และสุดท้ายมันก็ไปต่อไม่ได้และทุกคนก็แบบ ฉันคงทำได้แค่นี้แหละนะ แต่พระเอกอ่ะ มันติดใจกับคำนี้มาก เพราะว่าในอดีตอ่ะพระเอกไม่ได้ไม่ได้พยายามที่จะทำให้สุดความสามารถไงพระเอกแบบดูถูกตัวเองและเรื่องมหาลัยกากทำอะไรอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับผม สุดท้ายพระเอกก็ดึงจิตใจตัวเองขึ้นมาแล้วก็บอกว่าฉันจะหาหาทางแก้ไขให้ได้เลย ปุ๊บสุดท้ายงานก็ออกมาดีได้ดีเลยนะครับผม ซึ่งพระเอกก็จะเป็นอย่างเงี้ยหลายรอบมากช่วยเพื่อน ฉันจะแก้ไขปัญหาให้ได้ฉันจะแก้ไขปัญหาให้ได้ฉันจะแก้ไขปัญหาให้ได้ จนสุดท้ายเนี่ย โอ้โห สิ่งที่พระเอกทำไปเนี่ยมันก็ประสบผลสำเร็จดีมากๆเลยนะ แต่ถ้าพูดถึงเนี่ย คือในอนาคตที่พระเอกอยู่เมื่อเมื่อเมื่อก่อนเนี่ย พระเอกชอบค่ายเกมค่ายหนึ่งซึ่งเป็นค่ายเกมที่ดังมากซึ่งค่ายเกมเนี่ย จะมีสามตัวละครที่เป็นเพื่อนพระเอกในอดีตก็คือที่พระเอกไปรีเมคชีวิตอ่ะก็คือเป็นเพื่อนนั่นแหละ ก็คือคนหัวฟ้าหัวเหลืองแล้วก็หัวดำเนี่ย เป็นทำค่ายเกมในอนาคตขึ้นมาซึ่งค่ายเกมเนี่ยประสบความสำเร็จมากแต่เนื่องจากว่า งบไม่พอนะทำเกมได้ออกมาไม่ค่อยดีตามตามตามเวลาสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยแบบ นะก็เลยประกาศปิดเกมไปอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งพอพระเอกกลับมาช่วยพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไปเปลี่ยนแปลงอดีตอีก คือในอดีตเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยจะไม่มีพระเอกคอยช่วยเหลือไง คือทั้งสามคนเนี่ยจะคอยทำทุกอย่างด้วยตัวเองมาโดยตลอด ซึ่งนั่นก็ส่งผลทำให้เกิดอนาคตที่เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็คือเป็นค่ายเกมที่สามคนนี้ทำขึ้นมา แต่พอพระเอกมาช่วยสามคนนี้ทำทุกอย่างเนี่ยกลับกลายเป็นว่าทั้งสามคนเนี่ยกลับต้องการที่จะคอยพึ่งพาพระเอกอยู่ตลอด จนไม่สามารถพัฒนาตัวเองต่อไปได้ ส่วนก็คืออย่างแรกเลยผู้ชายคนเนี้ยตัดสินใจเลือกที่จะเป็นนักเขียนโครงเรื่องนักเขียนนิยาย และแบบกลับบ้านเกิดไปเลย แทนที่จะเขียนนิยายแล้วก็เป็นคนเขียนเนื้อหาเกมในอนาคต คือแบบล้มเลิกความฝันของตัวเองแล้วกลับบ้านเกิด ซึ่งพระเอกก็แบบรู้สึกเสียใจแบบเชี่ยถ้าฉันไม่อยู่ตรงนี้เขาคงแก้ไขปัญหาตัวเองได้ แล้วก็กลายเป็นคนที่มีความสามารถในอนาคตอย่างนั้นแน่นอนเลย ฉันไปแก้ไขอดีตทำไมทำไมฉันถึงมีตัวตนอะไรอย่างนี้นะครับผม พอบ่นท้อกับชีวิตตัวเองเสร็จ ก็แล้วก็ไปอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งกับการการที่จะกลับอนาคตอีกทีหนึ่งได้เนี่ย กลับได้ยังไงก็ไปติดตามต่อในเรื่องนี้นะครับผมกับเรื่องโบคุทาชิโนะรีเมคนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้เรทคะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสี่ คะแนนถือว่าเยอะอีกแล้วสำหรับผมมันเยอะมากๆเลยนะครับผมคะแนนสกอร์ขนาดนี้ นี่ก็จะเป็น สาม อันดับคร่าวๆ ที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนดูใน Anime Season Summer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ทุกเรื่องดีหมดทุกเรื่องเลยจริงๆ ผมบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับ ถ้าดูได้ก็แนะนำให้ดูนะ เพราะว่าแบบดีนะครับ สามเรื่องนี้ดีมาก อ่ะ และสามเรื่องนี้สามารถติดตามดูได้ที่ไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมพูดหลังจากนี้นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ว่าคิดเห็นตรงกับผมหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับผม อ่ะงั้นมาเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องอันดับสามนะครับผม จันพานำพาสู่ต่างโลกนะครับผม เรื่องนี้สามารถดูได้ที่บิลิบิลีนะครับผม บิลิบิลีดูฟรีได้ตลอดเลยนะครับ และเป็นค่าดู anime ที่ดีมากถูกลิขสิทธิ์และฟรีด้วยนะครับผม แล้วก็เรื่องนี้อันดับสองของผมนะครับผมตำนานดาบวิญญาณแฟนตาซีก็เหมือนกันนะครับผม สามารถติดตามดูได้ที่บิลิบิลิเหมือนกันนะครับผม ผมบอกเลยบิลิบิลิรวม anime หลายเรื่องมากๆ ซึ่งดีโคตรๆเลยนะครับอ่ะส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยผมจำได้ว่าอยู่ที่แอปสักแอปหนึ่งเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะฮะเอ่ออยู่ไหนว่า รีเมคชีวิต บิลิมิลิไม่มีนะครับผมโอเคนะฮะงั้นต่อไปไปแอปอื่นแทนนะครับผม แอปต่อไปที่เราจะไปดูก็เป็นแอปอะไรเอ่ย ไอชี อี นะครับผม อ่ะเรามาดู ไอชี อี กันต่อนะครับว่า ไอชี อี มีอะไรหรือเปล่านะฮะ และแน่นอนนะครับผม ไอชี อี ก็มี anime ให้ดูได้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับผมกับอันดับหนึ่งของเรื่องนี้อ่ะมี เรื่องรีเมคชีวิตสามารถดูได้ที่ ไอชี อี นะครับผม อ่ะ ดูฟรีถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการดู anime ที่ถูกลิขสิทธิ์และฟรีซึ่งมันดีมากๆต่อผมเลยนะครับผม การที่จะมีดูการที่จะดู anime ฟรีๆสักเรื่องเนี่ยมันโคตรคุ้มเลยนะฮะ นี่แหละก็เป็นสามอันดับ anime ที่ผมชอบที่สุดใน season summer สองพันยี่สิบเอ็ดนะ โอ้โห คือตอนแรกเนี่ยอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยผมคิดเร็วมากว่าจะให้เรื่องไหนเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับผมส่วนอันดับสามเนี่ย คือยากอ่ะมันมีการแข่งขันของหลายเรื่องมากๆจนผมให้อันดับยากมากๆเลยนะครับผมสุดท้ายก็ให้ไปนะฮะ เพราะตอนแรกอ่ะอันดับสามผมจะให้เป็นไอ้นี่ด้วยพระจันทร์หน้าห้าวิแต่ ตอนแรกๆมันทำดีนะตอนหลังมันทำกากผมก็เลยไม่ให้นะครับผม มีเรื่องไหนอีกวะที่คนคนจะเป็นอันดับสามที่ผมตอนแรกจะให้แต่ไม่ให้ที่หลังนะฮะ อ่ะ Black Market Company ผมจะให้แล้วแต่แบบ มันคงจะดูเข้า ข่ายกับคนที่ชอบอะไรเหล่านี้มันน้อยมากๆอ่ะ คือธุรกิจมืดอะไรเงี้ยคนอาจจะชอบน้อยก็ได้นะครับผมเลยไม่ให้เป็นอันดับสามนะ ถ้ามาแข่งกับเรื่องนี้แล้วผมให้เรื่องนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าเรื่องเรื่องเรื่องมันน่าสนใจกว่าเยอะเลยนะฮะ Peach Boy Riverside ตั้งใจว่าจะให้เป็นอันดับสามตอนแรกแต่ แม่งเล่าเรื่องย้อนไปย้อนมา จนอาจจะทำให้คนดูงงได้ซึ่งผมก็เลยไม่ให้นะครับผม อ่ะเอาความชอบแห่งทรายขาว ภาพสวยดีแต่ ยังไม่ให้อ่ะอืม คาโนโจโมคาโนโจ เรื่องนี้ผมไม่อยากให้เป็นอันดับสามเลย เพราะว่าแม่งปวดตับไม่ใช่ปวดตับสิปวดหัว ผมดูแล้วปวดหัว ไม่มี anime เรื่องไหนที่ทำให้ผมปวดหัวได้เลยยกเว้นเรื่องเนี้ย คือแบบดูแล้วแบบโอ้ปวดหัว ปวดหัวจริงๆอ่ะ แล้วก็เรื่องนี้นะครับผม ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ นี่ชื่อไทยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ จะให้เป็นอันดับสามแล้วแต่ เล่าเรื่องอ่ะมันเล่าคลีนจริงแต่เล่านานไปหน่อยซึ่งคนอาจจะไม่ค่อยชอบเรื่องแนวนี้ก็ได้เพราะว่ามันใช้สมองเยอะนะครับผมก็เลยไม่ได้ให้ไปนะฮะ อ่ะแน่นอน เรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ทันเทวาโมชินเดรุนักสืบตายแล้ว เรื่องนี้ทำไมไม่ติดอันดับที่ผมให้เลย เพราะเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยมันขายนางเอกเยอะเกินไปซึ่งก็คือขาย หัวขาวนะครับผม คือขายเยอะจริงๆ มันขายนางเอกเยอะเกินไปอ่ะคือใครชอบก็ชอบไปเลยนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ย anime ที่ผมชอบเนี่ยมาจากเนื้อเรื่อง แน่นอนเนื้อเรื่องต้องได้ภาพต้องได้การเล่าเรื่องต้องได้ต้องมีสามอย่างนี้ประกอบด้วยนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เล่าเรื่องแบบ ส่วนใหญ่จะปูให้แบบ อวยนางเอกอ่ะเออแค่อวยนางเอกเฉยๆเลยอ่ะ นั่นแหละไม่มีอะไรมากผมเลยไม่ให้นะครับผม นี่ก็เป็นสามอันดับที่ผมชอบที่สุดนะครับผมกับเกี่ยวกับ anime season summer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ล่างคลิปนี้เลยได้เลยนะครับผมผมจะลองอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆอยู่นะครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละนะครับผม งั้นไว้เจอกันอีกสามเดือนข้างหน้านะครับว่า anime season Fall สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะมีเรื่องไหนน่าดูบ้างที่จะเป็นสามอันดับที่ผมชอบที่สุดนะครับผม ไว้ติดตามกันนะครับในซีซั่นหน้า งั้นสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ